สำหรับช่วงนี้
ครานั้นดวงพร สะท้อนจิต ฟคุณคิด แค้นคลัง ดังเพลิง ไหม้ เมื่อนินประซิวปลิว ไปติด กับพิษไฟ คน จันใด สิงเพชร เศษของ คน ใจมึงแสน ชั่วชาติ กว่าสัตว์ป่า มึงสั่งฆ่า คนมีคุณ ให้มอง มน คนอะไร ไรมารยาท ชาติทรชน ต้อง ตัดหัว มึงให้หล่น ด้วยมือ เดา ไอ้สิงเพชรตายไปเลย ไอ้สิงเพชร ไอ้คนชั่ว
อีดวงพร
ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
มึงเองเหรอ
คนเลว ชั่วจริง
อีหญิงบ้ากากันมาคิดการฆ่ากู มึงคิดง่ายๆร้ายเหมือนงู
ทำไม
คงคิด ว่ากู ฆ่าง่าย
องค์จอมกษัตริย์ บัดซบ จะขอ ตบสักที จะขอ ตบ
จะตบกู
ทีที หลายๆที สุดท้าย
มาสี่สาว บัดซบ
ทำไม
เดี๋ยวกูจะตบมึงบ้าง
เก่งจริง
จะตบที่แก้มบางๆมึงไม่มีทางเบี่ยงบาย
ประเดี๋ยวกู จะด่า
จะด่าอีกแล้ว
มึงสัก500 คำ
อีหญิงบ้า จะด่าซ้ำกูจะ มีความเสียหาย
กูอยากด่ามึงทั้งวัน
อย่านะ อย่าดันทุรัง กูจะขอตบ เรหลัง กับมึงเป็นครั้ง สุดท้าย
สิงห์เพชร
จะขอตบ ให้จบเรื่อง คืนเที่ยง ก็เปลือง น้ำลาย
อยากโดนตบมากใช่ไหม
เอาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
เออไม่ได้แอคนั่นน่ะเซ
แอบอยู่นี่แอบอยู่
มีเท้าด้วย
ทำอะไรวะเนี่ย สิงห์เพชร คนชั่ว คนเลว เฮ้ย น้องสลบไปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหมีเป่าหมัดด้วย
หมัดเหรอ
มาอะไรนะ
หมัดสอยดาว
หมัดเมา
อีดวงพร เป็นไง มึงตบกู กูตบมึงมึงตบกูกูตบมึงมันดีว่ะกูชอบ
โรคจิตเนาะอะไรก็ไม่รู้
โดนหาที่ตายแท้ๆ มาเข้าถ้ำเสือ ที่นี่มันเข้าง่ายแต่ว่ามันออกยาก ถ้ามึงแน่จริง มึงลุกขึ้นมาสิวะอีดวงพร
ลุงพร
ลุกขึ้นมาด่ากู
ลุงพร
ลุกขึ้นมาสิวะ ลุกขึ้นมาตบกูเลย <laughs> ถ้าเงียบแบบนี้
พ่อถือดิลูก
แสดงว่ามึงยอมจำนนต่อกูสิงห์เพชรแล้วใช่ไหม
ลุงพร
ก็ดี
เฮ้ยเอาไงวะน้องกูสลบแล้วเนี่ย
ตายง่ายดี เพราะฉะนั้น วันนี้กูสิงห์เพชร จะเป็นผู้หยิบยื่นความตาย
บอกเร็ววะ
ให้กับมึงในนี้แหละอีดวงพรมึงจะอยู่เลย
ตาค้างเลยว่าอะไรวะเนี่ย
ทำไมไม่ฆ่าวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ดิ
ขาวโบ๊ะเลย
ไม่เคยเห็นนะดิ
เป็นไง
<laughs> อีดวงพร
โอ้โห
นี่มึงคิดเหรอ ว่ามึงจะเอาขาขาวๆของมึง มาเอาชนะใจกูสิงห์เพชร
เฮ้ย
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
คนอะไร
แผนสกปรกสกปรกแบบนี้
คนอะไรผู้หญิงคนเดียว
มันช่วยมึงรอดตายไม่ได้หรอก
โอ้โห
มึงอย่าอยู่เลย ดวงพร ยังไงมึงก็
โอ้โหโอ้โห
ท่าทางจะไม่ดีแล้วจิ้งจกทัก
จุ๊ ดวงไม่ดีแน่
ไม่ใช่ปากเขา
ขาวโบ๊ะเลยดูดิ
เฮ้ย น้องชาย
ยังไงวันนี้มึงก็ต้องตาย ดวงพร มึงนะ ฉลาดแล้วนะมึงอย่าอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดวงพร ตาย
ดวงพร ดวงพร ดวงพร
เอ๊
มึงหลับจริงปะเนี่ยดวงพร
ฉันเคยได้ยิน พวกทหารเนี่ยเขาลือกันนะแม่
ว่าไง
พอดีว่าฉุกคิดขึ้นมาได้พอดีเลย เขาลือกันว่า เนื้อตัวของผู้หญิงเนี่ย นิ่ม
เฮ้ย
เหมือนกับปุยนุ่นยังไงอย่างนั้นเลย
ผู้หญิงสักๆก็มี
ทีนี้
ใครสากแล้ว
เคยเจอมา
ฉันสิงห์เพชรก็ไม่รู้ว่าที่เขาลือกันเนี่ย มันจริงหรือเท็จ เพราะว่าเราเนี่ย ไม่เคยใกล้ผู้หญิงสัมผัสผู้หญิงมาก่อนเลย มีโอกาสได้พิสูจน์แล้ว เดี๋ยวจะลองพิสูจน์สักหน่อย จะได้หายข้องใจสักที พิสูจน์ได้อยู่แล้วเพราะว่าในสถานที่นี้เนี่ย มีแค่ ฉันสิงห์เพชร และก็ดวงพรที่นอนสลบอยู่ ไม่ว่าใคร ใครใครใครเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้ เดี๋ยวพิสูจน์ซะเลย
โอ้โห กูใส่ชุดขนาดนี้ยังไม่เห็นกูเลย ตาบอดสีหรือเปล่าวะ
แอบอยู่
แล้วแอบดู
ดวงพร
น้องพร
มานอนเปิด
อะ
ปิดจะปิด
เปิด
บอกให้ปิดไง
เออเออเออ
ปิดสิปิดปิด
โอ้ย
นั่นเขาปิดหรือเขาถกอะ
นะ ถกนั่นแหละถกกระปิด
คนที่ไหนต้นตีเรียกถกกระปิด ถ้าพูดกลับกันเนี่ยจังไรนะ ถกกระปิด เจ้ารู้จักถกกระปิด
หกกระปิด อุ้ย ไม่อยากจะคิดเลยกู
เอ๊ะ และตรงไหนละแม่ที่มันนิ่มๆแล้วเนี่ย
ตรงถกกระปิดนั่นนะ
เฮ้ย เขาถามว่าตรงไหนนิ่ม
ไม่รู้
สงสัย ตรงนี้ซะมั้งเนี่ยตรงนี้
นั่นแน่ตรงนั้น
ไม่รู้ใช่ไหม
เอ้ย
นั่นแน่ข้อศอกอะ
ฮะ
ข้อศอกที่ไหนนิ่มเลยหน้ามืด
ตอนทำอย่างนี้
อ๋อ ไปเรื่อย
เฮ้ย ดวงพร
โอ้โห
กูก็ลุ้นแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โห
เอาแล้วสไปเดอร์แมน
โอ้โห โอ
coming home โอ้
้
ยไปเดอร์
ยโอ้ยมึงดูดิ เดี๋ยว
ไอเบลเป่าขาชิบหาย
ไอ้เบลโอ้โหยังไง
ขาจริงด้วยนะ
ของมึงแหลมขนาดนั้นเลยเหรอ
ชี้มาหน้ากูได้
แล้วขาดซะจริงด้วยนะรูเบลเลอร์เลย ให้เมียมึงมาให้เย็บไง
ก็เพราะเมียไม่ให้เย็บเนี่ยถึงมาดูเขาเนี่ย ขยันพูดอีกที่บ้าน
มานี่แล้ว
มาให้หวยอยู่ได้
จับเลยแล้วกัน
ไปวะ จะดูของกูมั่ง
เฮ้ย
โอ้ย
มึงลุ้นเกินไปแล้ว
นี่
โอ้ย
ถามจริงๆไม่เห็นกันเลย
ฮะ
นิ่มจริงๆด้วยแม่ นิ่มเหมือนกับปุยนุ่นเลย แหม ผิดกับผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันเลยเนี่ย
ข่าวทวม
แขนจะไม่นิ่มเลยนี่แต่ โอ้โห เรื่องจริงด้วยนะที่เขาลือกันเนี่ย <laughs> หมดแล้ว ก็หมดเรื่องสงสัยแล้ว ทีนี้แหละ
เฮ้ย
ถึงเวลาตายของมึงแล้วไอ้ดวงพร ยังไงวันนี้มึงก็ต้องตาย มึงจะอยู่เลยดวงพร มึงตายเถอะ
เออ
กูว่าวันนี้ดวงพรไม่ตายหรอก
ทำไมอ่ะ
เริ่มสงสัยอีกแล้ว
เป็นคนสงสัยขี้
อ๋อมีอีกนะ เขาลือกันอีกนะแม่ เขาบอกว่า แก้มของผู้หญิงเนี่ย มีกลิ่นหอม เนี่ยแก้มเนี่ย ไม่รู้ว่าหอมจริงหรือเปล่า เพราะอะไรรู้ไหม นี่จมูกฉันเนี่ยกับแก้มฉันอยู่ใกล้กันเนี่ย ฉันยังไม่เห็นได้กลิ่นหอมเลย
จะดมยังไง
พอแล้วหน้าไม่เป็นมนุษย์แล้ว
เดี๋ยวต้องลองพิสูจน์ดูซะหน่อย ว่ามันจะจริงหรือเปล่า ว่ามันจะหอมจริงหรือเปล่า
โอ้โห ดวงพรหลับนานไปแล้ว มันตื่นสักทีดีวะ
ลองดู
ทำไมอะรูปร่างกูเหมือนลำโพงมากเลย
ทำไมฮะ
ดีนะที่เนี่ยไม่มีใคร
ไม่มีใครเขาไม่เห็นนะ
สบายใจ มีแค่เรา กับแม่ดวงพรที่สลบอยู่ เดี๋ยวพิสูจน์เลยว่าแก้มผู้หญิงเนี่ยหอมจริงหรือเปล่า
เขาวหลังใส่สีสะท้อนแสงแล้วกูอะ
เขาไม่เห็นก็ดีแล้วอะ
น้องพร
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ตรงไหนที่มันหอมหอมอะ
ตรงไหนหอมๆอะ
หัวหอม
ได้อะไรมั่งเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โหฟินโอ้โหฟิน